ร้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าคนไหนสนใจ เห็นไหมว่าคืออะไรอุ๋ยมันดูน้อยไปไหม <laughs> วันนี้แบบไปปากน้ำมาแล้วจ้าไปปากน้ำมาแล้วค่ะต้องการ ทำมาหากินต้องการสิ่งที่ไม่อยู่เฉยนะคะสวัสดีนะคะคนไหนเข้ามาแล้วนี่ ว่ายังไงโมะเหม็นจัง ข่าวว่าขายหมูแดดเดียวขายดีนี่ โมะขายหมูแดดเดียวขายดีมากข่าวว่า ดูสิไม่ยอมมาอุดหนุนเราเป็นคนขายหมูแดดเดียวสิบแล้วโมอ่ะสวัสดีค่ะคนไหนเข้ามาแล้วนะคะอยากกินหมูแดดเดียวกำลังตากอยู่แดดเกือบโอ้โหนี่ขนาดเวลา นะคะสวัสดีค่ะคนไหนเข้ามาแล้วนะคะ อยากนี่ปลาหมึกค่ะอันนี้เป็นหมึกกระตอยนะคะหมึกกระตอย ก็คือเดี๋ยวจูนจะแบ่งเป็น2ขีด100 บาทเป็นหมึกกระตอยอันนี้โลละ อันนี้โลละ500 บาทดูนะคะหมึกแบบดีงามพระราม8มากดูนะคะหมึกกระตอยค่ะคนไหนสนใจนะคะ คนไหนสนใจสั่ง inbox ได้เลยนะคะอุตส่าห์ไปหาบอกเลยว่า อร่อยมาก ได้สิคะหนูราคาส่งคุณแม่มีขายอยู่แล้วจ้าหนูสนใจทักแม่มาลูก ของอันนี้นะคะไม่ต้องโฆษณาเยอะการันตีที่คุณแม่ค่ะบอกเลยราคาส่งราคาอะไรคุณแม่จัดให้ค่ะ ปิดประตูห้องจ้ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะนี่ปลาหมึกนะคะปลาหมึกเป็นหมึกกระตอยค่ะโลละ500 บาทเป็นหมึกกระตอยที่แห้งแล้วบอกเลยว่าไม่เค็มบอกเลยว่าอันนี้เพิ่งนำเข้ามาเลยเพิ่งเอาสดๆร้อนๆลงมานะคะแกนี่ค่ะเดี๋ยวจะชั่งว่า2ขีดมันแค่ไหนนะคะนี่ค่ะ2ขีดแค่ไหนนะ จูนบอกได้เลยนะคะใครสนใจตอนนี้หมึกกระตอยจูนจะไม่ได้มีเวลานั่งอ่านนะใครอยากได้ทัก inbox มาได้เลยใครอยากได้เดี๋ยวจะชั่ง2ขีดว่าแค่ไหนนะคะ2ขีดแค่ไหนนะเดี๋ยวดูว่าหมึกกระตอย2ขีดแค่ไหนนะจ๊ะหนูหนู นี่นะคะหมึกกระตอย2ขีดนะอุ้ยกูว่ามันเกินแล้วเนี่ยมึงกูก็มั่ว นะคะบอกได้เลยอุ้ยยังไม่ถึงค่ะเมื่อกี้ยังไม่ถึงนะคะแกนี่ เมื่อกี้ไม่ใช่แบบมาถึงนะจ๊ะไม่นะคะนี่ขีดละอันนี้ค่ะ2 ขีด100 บาทจ้าสนใจพี่เอาไปขายได้ ได้ค่ะได้เลยค่ะ นี่โอ้โหตายมันเยอะวะพี่ดอกแล้วกูจะได้อะไรเนี่ยอุ้ยตายแล้ว2 ขีดมันเยอะจังอะ อีดอกเกินละไหมเนี่ย อุ้ยเลิศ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 นี่ไม่เกินค่ะอันนี้ ไม่สามารถจะเกินได้นะแกมันเยอะนี่อันนี้คือนี่ค่ะ2 ขีดนี่คือว้ายหล่น อันนี้คือ2 ขีดนะคะ2 ขีด100 บาทจ้า2 ขีดบอกเลยว่า สูตรเดิมค่ะถ้าไม่อร่อยโยนให้หมาแดกแล้วก็โอนเงินคืนให้เลยค่ะนี่นะคะราคา2 ขีด100 บาทจ้าทำเป็นแพ็คไว้นะคะตัวนี้หมึกกระตอยเลิศเนี่ย2 ขีดแกเยอะมากเลยนะไม่ใช่น้อยๆนะแกเนี่ยเฮ้ยคือ2 ขีดเหรอวะไม่มันเยอะจังวะ เนี่ยคือ2 ขีด100 บาทนะคะสั่งได้ ใครอยากได้สั่งได้เลยนะคะ2 ขีด100 บาทนะคะนี่ค่ะคือปริมาณของหมึกกระตอยนี่นะคะอันนี้บอกได้เลยนะ ไม่ตอแหลไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวจะ แพ็คให้ดูแล้วกันเดี๋ยวจะลองแพ็คให้ดูนะว่ามันได้เยอะแค่ไหนก็ไม่รู้หรอกแต่เพียงแค่ว่า2 ขีดนี่นะคะนี่คือ2 ขีดนะวันนี้เอามาเยอะของเอามาเป็น10 โลจ้ะเดี๋ยวไม่ใช่หมึกอันนี้แค่นั้นนะจ๊ะหนู มีอีกจ้า นะคะนี่คือหมึกกระตอยหมึกกระตอยก็คือนี่ ดูสีเนื้อนะคะ หอมเป็นคนที่ไม่ชอบกินหมึกมากแต่นี้ ไม่มีกลิ่นบอกได้เลยว่าแห้งคือแห้งแบบรสรสนี่นะคะแห้งแบบรสรสนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้คือแบบ ไม่ตอหลดตอแหลนะคะอันนี้คือความจริงใครอยากได้สั่งมาอร่อยไหมก็ลองดูแล้วกันนะคะใครอยากได้ลองมาดูว่ามันอร่อยไหมเดียวหมูแดดเดียวนะเดี๋ยวคุยใน inbox กันใครอยากได้สั่งไปขายนะคะใครอยากได้สั่งไปขายเดี๋ยวจูนราคาส่งให้เลยนะคะราคาส่งให้เลยพูดเลยว่าตัวนี้เราอยากจะให้ทุกคนมีอาชีพใครอยากทำได้ทำไปเลยนะคะ ค่าส่งมันจะอยู่ที่ปริมาณของพื้นที่อะค่ะเพราะว่าจูนจะส่งที่JNT นะคะ JNT แหม JNT ดัดจริตมากจูนจะส่งที่ JNT นะคะบอกได้เลยว่า เรื่องค่าส่งไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาแล้ว JNT นะมันจะส่งได้เร็วมากนะคะตัวนี้คือ2 ขีดจ้าเดี๋ยวจะแพ็คให้ดูนะ เพราะว่าตัวจูนเองจูนอะปลาหมึกอะไปคัดมาแล้วเจ้าที่อร่อยที่สุดนี่ค่ะเจ้าที่แบบอร่อยที่สุดแกนี่มันเยอะมากเลยนะแกพูดเลย1แพ็คคือ100 บาท2 ขีดนะคะนี่คือปริมาณของ2 ขีดนะจูนก็จะขายตามเท่า เอาสแม่นี่แม่นะคะบอกได้เลยว่าใครอยากได้สั่ง inbox มานะคะโอ๊ยกูต้องนั่งมาประดิษฐ์เหรอกูเหนื่อยนะมึงเฮ้ยกูต้องนั่งมาประดิษฐ์วางเรียงแบบนี้เหรอว้ายไม่ใช่วิสัยของฉันนะใครอยากได้นะคะเอาต้องเอาอันนี้ไปข้างนอกบอกว่าวะ ให้มันสวยๆแล้วกันเนาะ ให้มันสวยๆแล้วกันนะ ใครอยากได้สั่งมาได้เลยนะใครอยากได้ inbox มานี่ โอ้ถ้ากูทำแบบนี้วันนี้กูจะได้สำเร็จไหมนี่นะคะแพ็คแบบนี้สวยแบบนี้กูจะสำเร็จไหมเนี่ย ได้ค่ะเอาหมึกกระตอยเดี๋ยวทัก inbox มาเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องส่งให้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องส่งให้บอกเลยว่า กู ที่สุดแล้วว่ากูทำแบบนี้ได้ไหมยะแกไม่ต้องแบบไม่ต้องเรียงได้ไหม <laughs> ไม่ต้องเรียงได้ไหม <laughs> คือแบบทุกคนไม่ต้องเรียงได้ไหมอะจริงๆนะบอกเลยว่าไม่ต้องเรียงได้ไหมอะเนี่ยแล้วนี่อีกเนี่ยแกถ้าฉันเรียงนะวันนี้กูไม่ได้หมดแน่นอนเนี่ยอันเนี้ยดูนะนี่คือ2ขีดนะคะนี่ถ้ากูเรียงไม่ไหวนะยูนี่นะคะนี่นะคะนี่หมูแดดเดียวก็ยังอยู่นะเดี๋ยวหมูเดียวพรุ่งนี้นะนี่นะคะนี่บอกเลย100 บาท1แพ็ค100 บาทนะคะ ใส่ไปก่อนเนี่ยฉันเรียงไม่ไหวใส่แบบนี้เท่าแกหนึ่งก็ทับชุกชุกชั่วกินแล้วมาประดิษฐ์ประดอยสวยไม่ไหวนะกูเหนื่อยถ้าฉันมานั่งประดิษฐ์ประดอยของเป็น10 โลวันนี้กูก็คงไม่สำเร็จหรอกจ้ะพี่น้องจ๋าพี่น้องเอ้ยปลาหมึกนะคะหมึกกระจอยหมึกกระตอยนะคะรสบอกเลยว่าไม่เค็มไม่อร่อยโยนให้หมากินแล้วหมาไม่กินนั่นคือได้คืนเงินแน่นอนแล้วบอกเลยนะไม่ต้องทอดให้หมาต้องทอดให้หมามันกินด้วยนะเพราะว่าหมามันคงจะทานแบบไม่ทอดไม่ได้เพราะหมามันเป็นที่กินนะคะบอกได้เลยนะคะนี่ค่ะพี่หนูบอกได้เลยว่าเนี่ยเฮ้ยอันนี้คือแบบอร่อยสุดอร่อยประเทศไทยนี่คือแบบคัดมาแล้วนะจูนไปเอามาถึงที่ปากน้ำปานนี่นะคะอันนี้คือ100 บาทนี่ค่ะ1แพ็ค100 บาททำให้แพ็คอย่างสวยงามเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งลองเอาใส่แพ็คสิหนู ลองเอาใส่แพ็คสิจ้าหนู นะคะลองเอาใส่แพ็คดูนะคะเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยนะคะพี่น้องงานนะคะปลาหมึกค้างคืนค้างคืนว่ะปลาหมึกอะถ้ารสชาติที่มันถูกๆมันคือไม่อร่อยนะน้องบอกได้เลยอุ้ยเลิศเดี๋ยว ก่อนนะเธอเพราะว่ามันเยอะมันเยอะจริงไม่ต่อเลยกูจะต้องใส่ถาดใช่ไหมเนี่ยกูจะต้องแบบว้าย มันจะพอใส่ไหมแก นี่ เฮ้ยมันลดนะแกจริงๆอ่ะดูนะคะนี่พี่น้องนี่อ่ะนี่ค่ะคือแพ็คแล้วเสร็จสับเรียบร้อยนี่คือ1แพ็ค100 บาทส่งหัวหินกี่โมงคะเดี๋ยวส่งหัวหินกี่โมงเดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่คนไปส่งนะเดี๋ยวดูกี่คนว่าไปส่งนี่นะคะพี่ อร่อยแน่นอนคือหนึ่งบอกเลยว่าไม่เค็มทอดไฟอ่อนๆนะมองปากนิชานะทอดไฟอ่อนๆนะคะมองปากนิชาคือทอดไฟอ่อนๆนะอย่าทอดไฟแรงเพราะว่าถ้าทอดไฟแรงรับประกันว่าได้ทานปลาหมึกไหม้ขมๆแน่นอนทอดไฟอ่อนๆไม่ต้องรีบแค่ให้น้ำมันร้อนๆแล้วก็ใส่ซีเข้าไปแค่นั้นจบ เรียบร้อยเพราะว่าหมึกนี้ นี่นะคะคือแห้งสนิทแห้งแบบเลิศนี่ค่ะคือแห้งแบบเลิศมากนี่ อันนี้เป็นว่ากูไม่ตอแหละว่าถ้าดมแล้วมีกลิ่นเหม็นเอามาคืนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวคืนให้เลย นี่นะคะบอกได้เลยว่าไม่เหม็นแน่นอนจ้ะพูดได้เลย น้องทุกคนบางคนเบื่อหมูไงลองดูอาหารทะเลเนี่ย100 บาทเนี่ยได้ไม่รู้กี่สิบตัวบอกได้เลยว่ามันอร่อยฉ่ำมากแล้วนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่า เราเอาเจ้าที่แบบอร่อยที่สุดแล้วรักษาความสะอาดที่สุดเพราะจูนคัดมาถ้าไม่ดีมันเสียชื่อเรานะเนี่ยจูนคัดมาที่ที่ดีที่สุดนี่นะคะนี่นะคะจูนคัดมาเจ้าที่ดีที่สุดนะคะอันนี้เดี๋ยวน้องจะแพ็คแล้วทัก inbox มาเดี๋ยวแพ็คเสร็จเดี๋ยวจะไลฟ์ขายอีกรอบนึงแล้วยังไม่จบแค่นี้แทนแทนแทนอันนี้ อะไรนะอันนี้เขาเรียกหมึกอะไรจ๊ะอันนี้เขาเรียกหมึกอะไรวะ อันนี้เขาเรียกว่าหมึกหนังลอกนะคะ ใช่ไหมวะชื่อไหมอะแกช่วยบอกฉันทีฉันเรียกไม่เป็นไอ้หนามันบอกมา นี่ขอโทษนะนี่นะคะนี่อันนี้คือปลาหมึกหนังลอกนะคะดูเนื้อนั่นเลิศไหมดูดูนี่แห้งสนิท กลิ่นบอกได้เลยว่า สุดเนี่ยให้ติดเข้าไปในจมูกคือกินแบบดิบๆแบบนี้ได้เลยนี่นะคะนี่อันนี้นะคะคุณน้องบอกได้เลยว่าตัวนี้อุ้ยเหนื่อย อันนี้จูนจะให้คือตัวนี้ ราคาอันนี้คือ700นะคะ700แต่จูนจะขายแพ็คละ100ก็คือเท่าไหร่ ก็คือขีดครึ่งอันนี้คือขีดครึ่งเดี๋ยวจูนจะชั่งให้ดูนะดูนะคะอันนี้นะคะหมึกตัวนี้นะคะว้ายมันเยอะมากเลยเหรอแกขีดครึ่งนะคะ100 บาทนะคะ กูจะได้กำไรหรือไม่กำไรกูอยู่ที่กูชั่งนี้แหละมึงนี่นะคะอยู่ที่กูชั่งไม่ได้ลูกค้าต้องได้ตรงๆชิ้นๆนะบอกเลยอย่าไม่ตอแหลเป็นแม่ค้านี่ค่ะนี่คือ100 บาทนี่นะคะนี่อันนี้คือ100 บาทนะจ๊ะนี่นะคะอันนี้เขาเรียกหมึกอะไรยะกูนึกไม่ออกเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกหมึกอะไรที่แบบเลิศๆอันนี้คือหมึกกระตอยอะรู้อันนี้คือหมึกกระตอยแต่อันเนี้ยคือหมึกหนังลอกอันเนี้ยเลิศ แห้งแบบสนิทนะคะดูนะ กลิ่น 100% คือดีไม่มีเค็มรับประกันใครอยากได้นี่นะคะบอกได้เลยว่าของตอนนี้ได้มาทีละอย่างทีละอย่างจะนำเข้ามาทีละอย่างทีละอย่างเพราะว่าจูนจะไม่เอามาเยอะเราไม่ได้มีเงินทุนล้าน81ล้านคนเหมือนคนอื่นเขาเอามาแค่อย่างละ5โลนะคะจูนเอามาอย่างแค่อย่างละ5โลแต่บอกได้เลยว่า นะคะจูนบอกได้เลยว่าทุกคนต้องได้กินของดีนะคะแล้วเจ้าที่เอามานะคะนี่ค่ะคือเจ้าที่จูนเอามาพี่บอกเลยว่าเนื้อดูบางแห้งสนิท กลิ่นไม่เหม็นนะคะอันนี้การันตีได้เลยว่าคือกลิ่นหอมมากกลิ่นไม่เหม็นปลาหมึกบางเจ้าเขาจะเอาแห้งๆคือเขาจะแบบไม่ทำแห้งเขาจะทำเหมือนแบบมีกลิ่นแล้วบอกเลยว่าความอร่อยของปลาหมึกมันต้องแห้งสนิทแล้วคือคุณจะกินไม่หมดเอาใส่ตู้เย็นได้เลยอย่างดีแน่นอนค่ะนี่อันนี้ก็คือทำแพ็คละ100บาทเหมือนกันนะ ทำแพ็คละ100บาทเหมือนกันอันนี้นะคะนี่ เยอะบอกเลยน้องบอกว่าเยอะให้น้องมานั่งจัดประดิษฐ์ประดอยน้องไม่ไหวนะคะน้องจัดไม่ไหวประดิษฐ์ประดอยไม่ไหวนะคะใครสั่ง inbox มาได้เลย อยากจะบอกว่าทอดให้กินนะแกมันทอดให้กินไม่ไหวนะคะเพราะว่าถ้าทอดกินแล้วฉันกินตายแน่ปลาหมึกมันเป็นอร่อยแล้วเจ้านี้มาจากปากน้ำเจ้าที่ทำแล้วอร่อยที่สุด การันตีเจ๊จูนขอการันตีได้เลยว่าคุณอาจจะกินปลาหมึกโอ๊ยซื้อมาแม่งเฮ้ยโลละ100เองเฮ้ยนี่โลละ300เองขอโทษนะความอร่อย อยู่ที่ความอร่อยของแต่ละคนคนกินลิ้นร้อยลิ้นพันลิ้นมันอยู่ที่ว่าคุณอยากกินแบบไหนนะคะนี่นะคะนี่ น้องบอกได้เลยว่า1แพ็ค1ชุดนี่คือ100บาทนะแกไม่ได้น้อยนะไม่ตอแหลอันนี้คือภาพจริงใครที่แบบไปถึงแล้วไปชั่งกิโลได้เลยแต่ว่าจูนจะบอกให้นะว่าของแห้ง ปริมาณของมันมันก็จะลงตามปริมาณของมันนะคะตัวนี้จูนก็จะแบบแพ็คเสร็จแล้วอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่าแพ็คละ100บาทคุณได้ทุกอย่างเต็มเป๊ะนะคะนี่นะคะมีปลาหมึกกระตอยดูปลาหมึกกระตอยสิเฮ้ยแก เนี่ย ไม่เค็มแล้วเนื้อดูเนื้อนะอันนี้ดูนะคะดูว่าตัวขนาดไหนเนี่ยค่ะนี่มันมีแบบไซส์เล็กๆไซส์แบบเล็กมากนี่นะคะนี่อ่ะดูนี่บางคนจะได้แบบไซส์แบบเล็กมากดูนะคะนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมคือนิ้วเรานี่ตอนแรกมันตัวใหญ่แต่เวลาตักแล้วมันตัวน้อยเดียว เอาหมึกกระตอย1แพ็คเดี๋ยวทักจูนมานะทักมานะคะทัก inbox กันเลยนะคะทัก inbox จูนพี่จูนอยู่คนเดียวเราไม่สามารถจะจดได้นะคะจูนบอกเลยว่าค่าส่งส่งตามนั้นเลยนี่นะคะ inbox มาได้เลยเลิศนะคะ ใครอยากได้ใครอยากทานของทะเลที่อร่อยรสชาติคือทานได้หลายหลายวันไม่ต้องกลัวว่าจะเอาของที่แบบนี่จูนไม่ยอมค่ะใครจะได้ของที่แบบไม่ดีเราไม่โอเคนะเราหาของที่ลูกค้ากินได้แล้วลูกค้ากินดีลูกค้าคือโอเคนะคะไม่ใช่อย่ามาเอาของกะโหลกกะลาให้คนอื่นกินถูกปะคะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวจูนจะไปอ่านตอบ inbox นะคะนี่นะคะบอกเลยว่าจูนเอามาแค่อย่างละ5 โลนะเรามาลองดูก่อนว่าความต้องการของลูกค้าดูสิแกเนี่ย เราไปซื้อเขาอะพูดทุกเนี่ยเราไปซื้อเขาเนี่ยแค่เนี้ยกระจิบกระจ้อยเนี่ย100แค่เนี้ย นิดเดียวอะเราไปซื้อเขานิดเดียวเขาขายขีดละ100ด้วยซ้ำแกแล้วดูนี่อ่ะดูนี่สิหนูอ่ะดู มันเยอะไหมเนี่ยแกดูดิดูเห็นปะ มันไม่ใช่น้อยๆจ้ะหนูกำไรอะไม่ต้องเอาอะไรมากมายกับคนอื่นที่เขานั่งเฝ้ารอเขาอยากกินของทะเลเขาอยากกินของดีนะคะทุกคนอย่าไป คนอย่างจูนไม่อยากเอาเปรียบใครจูนขายได้ขายแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ดีกว่าหมดไปมากกว่านี้เข้าใจปะของทุกอย่างหมดไปมากกว่านี้นี่โอ้เลิศเนี่ยเห็นไหม เลิศ ได้มา5 โลก็สบายๆเบาๆไป เซ็นเข้ามาด้วยปะ <laughs> เซ็นเข้ามาด้วยปะ <laughs> นี่เห็นไหมนี่ดูตัวนะเลิศบอกเลยอร่อยกินแล้วแบบมันเลิศเวลาทอดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยดัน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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอร่อยมากขอบอกกินแล้วอร่อยมาก คือเดี๋ยวจูนจะทิ้งเทปไว้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจูนจะทำการแพ็คเพราะจูนจะต้องแพ็คของใส่แพ็คเลยดีกว่าแบบถ้ามันอยู่เดี๋ยวลมเดี๋ยวอะไรมันเข้าเดี๋ยวมันจะเหนียวเราต้องทำการแพ็คเลยดีกว่าง่ายๆร้อนมากร้อนที่สุดนะคะใครดูเทปแล้วนะคะใครดูเทปแล้วช่วยกันแชร์ช่วยกันสั่งนะ กำไรที่ได้มา จะได้ไปจ่ายค่าไฟกำไรที่ได้มาจะไม่ได้จ่ายค่าน้ำมันจะกำไรที่ได้มาจะได้เอาเก็บไว้กินไว้ใช้เผื่อมีส่วนเหลือ ทำข้าววิ่งไปแจกเขาดีกว่าเอาถือว่าตอนนี้เราช่วยกันสิ่งที่ช่วยเหลือมามันก็ช่วยเหลือไปนะดูนะปลาหมึกนะเฮ้ยดูดิตัวแบบใหญ่ๆอย่าแกดูดิเนี่ยเห็นไหม ใหญ่อะมันเลิศอะเนี่ยดูนะเนี่ยอ่ะดู นี่นะคะนี่ กลิ่นเลิศกลิ่นหอมมากธรรมดาฉันเป็นคนไม่ชอบกลิ่นปลาหมึกมันคือถ้าเหม็นคือแบบพักก่อนเลยนะคะกินปลาหมึกบอกเลยหอมเลิศอร่อยมากใครสั่งเป็นโลได้นะคะสั่งเป็นโลได้ นี่นะคะใครสั่งเป็นโลได้นะถ้าสั่งเป็นโลบอกเลยนะถ้าสั่งเป็นโลได้นะคะแต่คนไหนสั่งเป็นโล มองปากสั่งเป็นโลจูนจะส่งให้ฟรีนะคะใครสั่งเป็นโลส่งให้ฟรี นะคะเอาง่ายๆสั่งเป็นโลส่งให้ฟรี ง่ายๆนิดเดียวแค่นี้ไม่ต้องเอาอะไรเยอะแยะนะคะใครสั่งเป็นโลส่งให้ฟรีนะนี่นะคะ ได้ค่ะได้นี่นะคะนี่เห็นไหมปลาหมึกรสอร่อยจริงขอบอกกราบเดี๋ยวจะทอดเดี๋ยวเอาสุกๆเสร็จๆมาเลยนะคะตอนนี้มันร้อนมากค่ะขอบอกโอ้โห ร้อนมากนะคะใครอยากได้ปลาหมึกสั่งได้นะเดี๋ยวจุด inbox มาแล้วกันนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวแพ็คเสร็จก่อนเดี๋ยวจุนแพ็คเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้จดแพ็คเสร็จแล้วจะได้ส่งเลยไง จะได้เตรียมตัวส่งแพ็คของว่าจำนวนเท่าไหร่ตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่าใครจะเอาเท่าไหร่อะไรยังไงทัก inbox มาแล้วกันเนาะจูนถือว่าโลถ้าปลาหมึกกระตอยอันนี้นะถอดถุงมือแล้วด้วยอ่ะไม่เป็นไรกระหมึกกระตอย <laughs> ปลาหมึกกระตอยโลละ500 บาทถ้าปลาหมึกหนังลอกนี่นะคะนี่อันนี้ โลละ700 บาทพี่700 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นขีดขีดละนี่ค่ะถ้าเป็นขีดอันนี้ขีดครึ่งนะคะหนูหนู100 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นโลคุณจะได้ถูกกว่าแล้วจูนจะส่งให้ฟรี you ready ฟรีพี่บอกเลยนะเขาขายอันเนี้ย น้องบอกเลยนะเขาขายตัวนี้ เขาขายกันไม่650อะไรก็แล้วแต่ทำไมจูนขาย700พี่ อร่อยจริงๆน้องพูดเลยไม่เหนียวไม่เหนียวบอกได้เลยอันนี้คือความไม่เหนียวก็คือไม่เหนียวได้ก็คือได้โอเคคือโอเค เพราะว่าสิ่งที่ลูกค้าบางคนบอกว่าเฮ้ยแม่อะไรนู่นนี่นะทำไมมันแพงจังปลาหมึกค่ะ1 โลเท่ากับ4 โลของเขานะ ปลาหมึก1 โลอ่ะเวลาตากเสร็จแล้วเนี่ยดูมันแห้งนะแห้งแบบสนิทมากดูเห็นไหมแห้งแบบแห้งเลยเนี่ยดูนะคะแห้งแห้งแบบสนิทไม่พูดเยอะดีกว่าของอร่อยยังไงมันต้องลอง ถ้ากลัวมันไม่อร่อยก็สั่งสักแพ็คหนึ่งหรือว่านั่งรถจากไหนมาก็ได้มาหัวหินแล้วมาบ้านฉันแล้วมานั่งชิมแล้วกันถ้ากลัวมันจะแพงกลัวมันไม่อร่อยโอเคปะ <laughs> ร้อนแล้ววะคือร้อนแล้วกลัวตอนนี้ร้อนด้วยหิวน้ำด้วยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอะไรนี่นะ <laughs> อันนี้คือแบบ <laughs> มันเลิศอันนี้คือคุณแม่ของแอนเขาเอามาให้นะเลิศมากเห็นไหมดูดิ เลิศแกพูดเลยดูสิเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอะแม่บอกว่าห้ามเอามาขายนะแม่บอกว่าห้ามเอามาขายให้เอามากิน อันนี้เขาเรียกว่าข้างหมึกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ เห็นไหม ตากยากมากดูนะคะนี่เห็นไหมดูเลิศเห็นไหมดีงามดีงามมากแต่อันนี้ไม่มีของนะ กินอันที่แบบเต็มเต็มเนื้อเนื้อเน้นๆไปก่อนนะลูกจ๋านะคะกินแบบเนื้อเนื้อเต็มเต็มก่อนเลยค่ะเห็นไหม เลิศเนี่ยเห็นไหมเป็นเสื้อได้ตัวหนึ่งเลยนี่ เห็นไหมนี่ เลิศ นะคะใครอยากได้สั่ง inbox ได้เลยนะคะทุกคนดูดิ ดูแม่ให้มาน่ารักดูเห็นไหมเลิศเลิศฉ่ำๆเอาหมึกกระตอยกับเป็นหมึกซีกเอาหมึกกระตอยแล้วก็หมึกหนังลอกไป2อย่างก่อนนะคะนี่100แพ็คหนึ่งนะคะ100คือแพ็คหนึ่งใครอยากได้ inbox มาตอนนี้จูนร้อนแล้วเหนื่อยด้วยนะคะร้อนแล้วเหนื่อยด้วยให้เวลาคิดกินน้ำก่อน ร้อนมากร้อนที่สุด นี่นะคะหมึกกระตอยนี่นะคะ1แพ็ค100 บาทนี่นะคะนี่ อร่อยแน่นอนรับประกันความอร่อยถ้าไม่อร่อยโยนให้หมาแดก แล้วมาเอาเงินคืนได้เลยทอดให้มันกินก่อนนะก่อนที่จะโยนนะคะนี่คือ100 บาทอันนี้คือ1แพ็ค100 บาทเหมือนกันนะคะโหยแกอันนี้โคตรคุ้มอะพูดเลยโคตรคุ้มอะจริงๆฉันบอกเลยโคตรคุ้มจริงๆใครได้ไปฉันขอยินดีได้เลยว่าพี่คะใครได้กินหมึกแบบนี้ราคา100 บาทโคตรของโคตรอะยอมพูดเลยนะคะใครอยากได้เดี๋ยวทักมาแล้วกันนะเดี๋ยวขอจูนทำการแพ็คตรงนี้ก่อนมันก็ไม่ใช่เวลาง่ายๆแล้วก็ต้องไปดูหมูดูอะไรอีกหลายอย่าง นี่แหละค่ะคืออาชีพว่างๆที่ทุกคนต้องทำ ไม่อยู่เฉยไปเอามาก็หาของดีๆให้เขานะแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจูนแพ็คของก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสั่งกันใหม่